ดี
โอ้
บังให้บ่
ให้หน่อยนะให้หน่อย
ไม่ใช่จะอยู่นี่หันบ่
Sabay ดีทุกคน Sabay ดีกับบรรยากาศตอนเช้าๆนะ มื้อนี้เฮาก็สิไปลัดแต่เช้าคือเก่า แต่ก็ช่วยเติมแล้วล่ะ แต่ว่าในพานสองในพานก็ไปแต่เช้าแล้วนะ หนาวแห้งนะทุกคนเมื่อคืนนี่ลมก็แห้งโอ้นอนแบบว่า สำคัญกับนุบอันนั้นนะ นอนอันนั้นนุบห้ำตัวเองเมื่อคืนนี้ ความหนาวโอ้ลมก็แห้งเพราะว่าอยู่หัวภูนะทุกคน นี่เห็นแล้วนี่ลมพัด เป็นหัวภูนะ สิไปนั่งบ่อนเก่าหั่นแหละแต่ว่า เฮาบ่ได้ถือปืนเฮานะถืออันนั้นปืนในผ่านลาโม เพราะว่าปืนปืนถ่ายมันหักนะ ก็เลยต้องจับยิงนะ ก็เลยเสียสละให้เพิ่นซะให้เพิ่นถือของเฮาเฮาถือของเพิ่น เอาโอเคเดี๋ยวจะไปนั่งบ่อนเก่าหั่นแหละบ่อนเฮาผูกอูไว้หั่นแหละเพราะว่าเฮาบ่ได้แก้นะ ผูกไว้แต่ว่านี่ไปนั่งเล่นนั่นแหละแต่ว่ามันมา เคาะกะแขกก็พอได้ยิงอยู่ได้เนาะ ดีกว่านอนอยู่บ่อนอยู่บรรยากาศตอนเช้าทุกคน อยู่หลังป้อมนะ เป็นแบบสีครึมๆลมแห้งนะ และเราก็จะไปนั่งอยู่จ่ายตัวนี้แหละ นี่นะทุกคนบ่อนเรา ผูกอูอยู่ เดี๋ยวสิขึ้นก่อนนะ ทุกคน เราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวนั่ง เบิ่งจะเข้าว่าจะมีหยังมา ถ้าว่าบ่มีหยังก็ ลงเมื่อนะเพราะว่า ไก่ป่ามันตื่นเฮานะทุกคน ถ่ายของหัวหน้าเพิ่น เพิ่นไปตีมินคืนนี้นะทุกคน มันหักนะ นี่ บ่แล้ว ยิงบ่ได้ก็ให้เฮานะ หลังจากเฮานอนอยู่นี่ก็เฮิงเติบแล้วนะจนเมื่อยนอนเฮาก็สิลงนะ ไปหานึ่งข้าวก่อน เทื่อบ่พ้อหยังนะ บ่มีหยังมาเลย โอ้ยอยู่บ่อนแล้วก็ดีนะ อ่ะโอเคนะ สิแก้อูแก้หยังลงเมื่ออยู่บ่อนพู้นแหละบัดนี้ อาจสิบ่ได้เลาะแล้วนะเพราะว่าบ่มีปืนบ่มีหยังแล้ว อันนี้ก็ถือปืนกุดของนายพรานลาโมมานะพอได้ยิง ต่อไกลเมื่อกี้นี่เห็นมันฮ้องอยู่เดะมัน มันฮ้องตอบอยู่ก้อยๆๆๆแต่มันบ่มานะเฮาก็มาฮอดบ่อนแล้วนะ แต่ว่าบ่ทันมีผู้ใดมาเลย โอ้ไฟเฮาก็ดับเลย นี่นะแนวกินเฮา ถือว่า โอเคอยู่ได้ บ่ได้เต็มหิงเลย แผนกเฮาคือเก่านึ่งข้าวนะ แต่ว่าสิไปหาพื้นก่อน นึ่งข้าวคือเก่า แต่ว่าสิอุ่นข้าวเย็นนะทุกคน ข้าวเย็นหลายๆ โอ้หัวหน้าคนมาแล้วนั่นได้
ฮะ
มาในว่าตอนเช้านี่
โอ้มันแต่เนี่ยบอกเป็นตา
แนวมันตายังเว้ย
หนู
หนู โอ้มาหนูอีกเนาะแนวต้องกินบ่ได้อีกแล้ว
มันกันแน่กันแน่ เอ้ย หนูหน่อยนะ
โอ้ยใช่ล่ะ
ถึกฝาถึกวิ นี่
โอ้
ลูกกูคุย กูไปใส่บางไม้มาแล้ว
นี่ดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดทั้งนก
แบบก่อยนะ โตกับกินลูก
ลมก็แห้งอีหลีลม
เอามันยังครบเลย น้องใหญ่ก่อยครบเบิด
โคเบิร์ตมันเลือก โอ้ยเขาจะชุกจักบุชุก
อืม
ออกเลย
เอาแล้วนะ เขาเบิ่งไม้กดนะ ชมชมพี่น้อง
ไม่หรอบ่
อืม
ตอนนี้เขาเย็น เขาไม่มีวิธีจะเอากบแต่นะ
ตัวใด
นั่นแหละ
เฮ็ด
เราเห็นสามตัว
ในหันบ่
อืม
เฮ็ดจังไดมัน
โอ้ยเราเห็ดกะโหลใส่เรียบร้อยแล้วแหละ
โอ้แม่นแล้ว
นี่แหละกะโหลขวดนี่แหละขวดโน้นนะทุกคน
ขวดนูตากแดดเนาะ
ตากแดดเลยมันนี่ อืม บ้านใหญ่มาทันมานะ
เนี่ยแต่ไม่ผ่าน หม้อเขานี่
บ้านลาโมมาก่อน แกงนะนกนี่เฮาสิแกงเอาต่างคนต่างบ่กิน นายพรานลาโมเพิ่นสิกินอันนั้น
หมอหรือบ่ แต่
กระแตแต่เฮาบ่กินนะกระแต เมานะเฮากินว่าหั่น
โอ้ มันจะของเสียแล้ว
ก็เลยสิกินแกงนก จนกระแตเพิ่นเพิ่นสิปิ้ง
ก้อย
ลาบก้อย ถ้าเว้าเรื่องนกเรื่องนี้เนี่ยบ่ได้ออกขี้มันแกงใส่เบิด
โอ้
บ่ต้องย้านว่าสิเมา
แกงเสเลยบ่ แกงใส่หม้อตีบ่แกงเสเลย แกงเสเลยมัน บ่ถึกหม้อเลย
เออแกงใส่หม้ออะไร จะได้ถ้าเอากบนี่บ่พอชั่วโมงเราจะได้ออกมา
เอาโว้ยจังมันจะเฮาได้สาย จะเห็นแล้วน้อยกินข้าวแล้วนี่
ไปเลยป่ะ
พี่อายมาอัน ถือข้าวจากกระทงไปเลยเด้อไปใส่ชีวิต
โอ้ มาเอาไปนำป่ะ
บ่นะมันยากมันยุ่งมันยาก
มาอยู่มาเนี่ยนั่นอีก
ยันหมู่ ไปนำเฮาบ่ได้รถ
โอ้ชีวิตนี่
รถ
เออ
รถบ้องรถ หวย เอาไปตามภาษาเฮานะ
ส่วนในพานเพิ่นก็ปิ้งเอานะกระแตนะ
เอาพี่น้อง
ส่วนเฮาก็ แกงนก โอ้
แกงนก
สิอันนี้ ตัวนี้ก็เป็นแบบ คิด กินมันนี่คิดอยากอันนั้นเลยเด้บ่อยากปานใด
เจ้าวะ
อืม เอาหมูแดงกันทุกคน หมูแดงก็บ่ได้อึดดอกใกล้ๆนั่นแหละ ใช่เลย มีหลายห้างนะเอาไว้ใส่แมลงอีกที่มันมีแนวใส่คักๆ
หรือว่าเฮาบ่พากินบ่กินบ่หมู่คือบ่กินเบิด
ไป
โต
สิเป็นหยัง มันบ่ได้ซอดอกตัวบ่กินก็สุดโตดอกตัวนั้น โอ้โห
โอ้สิมึงจื้อ อื้อตับมันคือเสีย บ่สิมึง
เออเออ ใช่แต่ปลาแดกมันนี้มันออกมาจากเถื่อ
ปรุงปลาแดกพี่น้องปลาแดกวะ
ปลาแดกตัวบ่มีกลางตี
หึ ตัวใหญ่เลย
โอ้นั่นนี่
อยู่ไส
นี่นะในถุงกระสอบ ฮะชิมมึงก่อนนะ บานแรกยังบ่ได้ยินหยัง อืมมาแต่ช่องครับ
โอ้
สุดยอดเลย
ลาบกระแต ไปได้เว้ย
โอ้ซีมแดงหักเว้ย
เอาซีบัดหมอนะ
แกงนก
เอาให้เดินหนามันหน่อยหนึ่ง
เอาแล้วนะ นะ
ลองชิมเบิ่ง
อืม
โอ้เนาะตัวนี้นะข่อยมัก หมอนี่เพิ่นบ่มัก
โอ้
คนละแบบเนาะ
มาคนละ
คือว่าแล้ว บางคนก็ มักขาวๆบวบเนาะ
ม่วย
บางคนก็มัก อันนั้นอิหยังเขาเอิ้นว่าดำบักหวาเนาะ
อืม
เฮาก็มักจั่วๆคือกันได้เฮา
โอ้ แนวนั้นเนาะ
โอ้ย
มักแนวนั้นแนวนี้หาบ่ออกที่เถียง
เออ เปิดออกมา
นอนคดอยู่ในเถียงไปอาสิมาหาเจ้าหั่น เฮ้ย
ใส่มดแดงก่อน
โอ้เอาแนวนั้นละบ่เว้ย
เอ้ย
โอ้
โอ้ย
แนวใด
ก้อยกำโอ้ย
โอ้ยมันสิเหียกับบัดนี้แหละ
โอ้ย
โอ้ยมันสิเอาได้
โอ้
เอาดิ เฮาจะบ่ให้ขี้หินหับอยู่ดอก
เอ้าตกกับปลาขี้ดินแล้วปะ
เอาได้ล่ะ เอา
มันเริ่มที่เฮาสิเอาพี่น้อง
เอาสิจับให้ถ้วยนะเอา
เอ้ยมันสิ
เอา
เมียสิตาเอ้ย
เอานี่ถ้วยนี่ห้องหับมาเลยติ
อ่า โอ้ย เจ็บเบียกเลย
เช้าแล้วแม่มันออกเบิดแล้วนะ
สาวจะได้สิบพันยังไปสาว
คนไม่หามันออกเบิดแล้วโอ้ยสิคนก็บ่คน เยี่ยม
เยี่ยมเกย
เออไปก่อนนะ
ไปขี่จน
มันก็เอาไว้ใส่มืออื่นได้เด้อเว้ย
บ่
มันสิบ่มีใส่แล้วสิใส่บาทเดียว
บ่หล่นบ่
อืม
พอ
บาดใดก็แม่นไปว่าผู้เจ้าเอาไปกินผู้เจ้าเอาไปวีถิ่ม
เอาไม้พี่น้อง
โอ้
บู้มันจะว่าคัก
เฮ็ดแล้วนะ
เดี๋ยวว่าสัตว์
โอ้
มันแดงเนาะ
ปาดใส่นานในที่เฮ้ยจะหน่อย
สิใช่ปะ
เออ เออ
เจ้าไปเจ้าวันพี่น้องเอ้ย
โผ
เริ่มได้สิเป็นแบบขายคนอันนั้น
เออ
ไผเลยเอากระทง
อย่างโอ้ยกินสิเจ้ากระทงซ่าเอาแล้วนะ
เออ
มื้อฮะ
โอ้ยเฮาก็ทำเล็กน้อยคือกันได้
นี่บ่วงนี่
มา ไปรับตาไปบายจกตาโอ้ปานนั้นบ่
โอ้ยถูเอาเอาลำลายอันลีนนั่นล้างเอาแล้วนะอม
โอ้ เอฟซีเบิ่งก็อยากหาสิตาย นะ ใส่ใกล้ๆพี่น้อง
โอ้
โอ้ย บ่กลัวบ่ปกติดอกมีแต่มดแดงครบ
อืม
อีหยังแล้วใส่ครบเบิดแล้วบ่
ครบเลยเด้สิมีหยัง
สิจงไว้ให้นายพรานใหญ่เพิ่น
อืมเหลือแต่ใส่ปากแล้วบัดนี้
ตักอยู่ยังว่าซั่น
อื
อ่ะ
ม
ซีมพี่น้อง
ซีมมันหยังกระเดียกระดอมันมันซีมดอกกระดำตัก
สิแตก
<laughs> แน่ได้เว้ย
คือจังอยู่ผู้องมีรสเกลือมาความใจ
โอ้
เอามา
อืมก็นี่เอาแล้ว
ยอด โอเค
เอาถ่าในพันใหญ่เนาะ
หาปะ
ถ่าแล้วเว้ยเรายิงไกลๆแล้วเด้ จังลักมา
ยูทูบเป็นได
บ่นาอยู่นี่
มันใช้อย่างนี้
ถ่ายเบิ่งจักหน่อยถ้าบ่เห็นจังกิน
อืมโอเคโอเค
เนาะ นี่ไดแบ่งให้ในพันใหญ่บ่
แบ่ง เออ
เออ
แบ่งหัวหน้าเพิ่นก่อน
ส่วนตัวนี้แกงนกเขาก็ ตัวนี้ก็แบ่งอยู่บ่เว้ย
บ่
ฮะ
บ่แบ่งก็ได้
บ่แบ่งบ่
อืม
มันบ่หลายเนาะ
โอเคที่ทำนี่
อืม
ไว้เนาะ อืม งุ้มหัวลงไป
ไหนๆใส่ข้าว
มามา
ข้าวบ่สุก
เขาบ่สุกบ่ สิสุกกินได้เขามันจะพอแห้งเลยมาฮอดบ่สิยังอยู่
มาพี่น้องมากินข้าวนำกันนะ
เอามา
ในพานใหญ่เฮาก็คือสิบ่มาง่ายดอก ตอนนี้เป็นซีนเมนนะ
อืม
ปิ้งอยู่ผู้เดียวเฮา
อืม
มาให้ในพานเพิ่นกินนำได้
บ่บ่
เพราะว่าเพิ่นบ่กิน
บ่หายนะ กินรสซีมมื้อแล้วมื้อเช้านี่
อือหือ
อึกนึกอยู่ อืมอืม
อืมผักเนาะ
อืม หยะ
หยาบ่ โด้ หยาคือกันเนี่ย
อืม
เกี่ยวมาให้ผู้มักให้พอเรา
ใบอันนี้บ่อ๋อชิ้นมินนี่
หมดแล้ว อืม
อืม
เราต้องทำไปกินนะนะ
อืม หมูนั่งกรอบบ่
อืม
เฮาบ่ไหวเฮา
อืม
ซอยข่า
อืม
อืม อืมเนาะคักเนาะ
โอ้ยเจ็บตีน อะไรเนี่ย อ่ะแม่นี่ ตัวอย่างนี่แซ่บเด้อ
อืม ต้องบอกเลยนะ
อืม
มันขึ้นนะ บอกเลย อืม
อืม
อืมมากินข้าว
<laughs> แม่นนี่แหละอืม เอากินยาเนี่ย
<laughs> งอนี่งอคือมาไผอีก มุกๆเนาะ บ่ทนได้กินข้าวเงียบๆบ่ได้เด้อ มันต้องมีเดีย เข้านี่เว้ย
ไม่ยังไม่ไปนำจิ
มาไป
แมวนอนพาวอนเนี่ยบ่
เออให้ตัวอยู่บอล
โอ้สามคืนเนี่ยนอนพาวอนตายนะ
ปืนเฮามันหัก
ปืนเพิ่นก็ยึดเอาเบิด
อืมต้องโคกมันมาแล้วไป
ทั้งปืนทั้งโคม
ย้อนขึ้นเขาแล้วเฮ้ย บ่เฮ็ดก็หมิ่นเจ้าบ่เฮ็ดก็กระแต คอยมักเลย
เมา ลบมัดเลย
อ่ะตัวนี้ผู้ผู้
มินนี้มันมาสิอยากเมาดอกยังนะ
อืม
คันเมาก็สิลบมัดเกินแล้ว เห็นก็บ่อยากยิงเลยคันได้เมาแล้วก็
โอ้
บ่อยากได้ซ้ำ
ฉันลูกเสียงหรอถือเด้อเจ้าเด้อ มาปั่นให้ผู้อยู่เฮือนพุ่นแล้วว่ะ ว่าอีพ่อเหรอ โอ้ย
อืม
อืมผัก
อืม
คอยว่าบ่มักบ่ได้ผัก ผักกาด
มันก็สิชิมมึงจังหน่อย
กินได้ไหม แซ่บนะเฮ้ย
นี่นะ โอ้
เขาถ่ายป่ะ
คักเว้ย
อืม เอาบ่กินแต่หนูหวายเหรอ
อืม
กับมิ้น บ่กิน เมื่อกี้เดียวเรากินเมา
สุดยอด
หนูหวายบ่กิน กินแล้วมันวิ่งมันเป็นลักษณะนี้
อืม
ลอยๆมันเอื้อมก็ถือกินแต่เพิ่นเด้หนูหวายแต่ว่าเราบ่กิน
โอ้ เป็นคือกินข้าวบ่แซ่บ
เอามา
นายพรานใหญ่มาแล้ว
โอ้
โอ้นกอีเหลือง
เป็นพวงเป็นพวง
มาเป็น
เอามาเอา
พวก
ได้สามสี่โต
โอ้
ค่าสองบาท
เจ้าบ่เฮ็ดแต่ดึกๆตึมๆๆ
โอ้ยพลังยิ่งเลยไม่ใช่
บังให้บ่
ให้หน่อยนะให้หน่อย
มันใช้จะอยู่นี่หั่นบ่
อืม
โอ้
โอ้ นี่ว่าบ่ไปจะกินบ่ไปกิน
อืม
นะเนาะเพราะเราขอ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
อืม
ปืนมันหลอดบ่ หลอดลายอะไรบ่ยิง
โอ้
หลอด หลังปืนยิงเลยเนี่ย
มาผู้เดี๋ยวนี้ทำในพานลาโมตัดมือตัดตีนไปทางใดบ่ได้เลย
โค้งเอา
บ่ต้องไป
บ่
โคมก็เอาปืนก็เอา
นะ
เฮ้ย
เห็นเลยนี่นี่ครับ
มื้อแลงยิงอีกมื้อแลง
เ
ตักมันสิยังเนาะ
รื่อง
ไปที่มันมันจะเป็นหมูเว้ย
ยังก็ยิงมาแล้วนะ
เออได้ยิงมื้อแลง เป็ดไก่ก็บ่ฮู้
จัดการเองเนาะ
ถืกหรือบ่ถืกบ่จัก
บ่มันหลอดบ่
นกอีเหลือง
อืม
สิ โอ้สีงามขนาด อืมโอ้แจ๋ว
อ้าวได้จะพูดไหม
นี่นะบ่
มันก็ได้อยู่แล้ว
ก็ตัวเรื่องตัวผู้ก็ตัวตัวแม่เรื่องอย่างไร
แม่นอยู่น่าสิแม่นอยู่แต่ว่าตัวนี้
อืม
จีนน้อยๆ
อืม
เบิ่งหางมันก็ฮู้
เอ้านี่เลย
หาเลยหา
ประเภทหางมันหางทัด
เอ้าเบิ่งแม่ตัวได้ตัวผู้ตัวได้ตัวเดียว
เอิกมัน
ๆอืม
เอิกมันต่างกันเลยฮะ
มาๆเห็นตัวผู้
ตัวตัวผู้
นี่
ตัวเรื่องหรอ
อืม
เออ
เข้าแล้วสิไปทางไหนตู่
จังหน่อยพักผ่อนก็สิลงไปใส่กลับแล้วก็ดักน้ำค่ำเลย
ดันมันคำเลย
อืม
โอ้
หันมาแรงเบิ่งตามเบิ่งแต่ว่ามีแตกมาแรง
มีแตกอีก
แต่มันสิแม่นว่าแนวใดบ่จักแบบว่าสิเอามาแบบคือๆนี่ก็บ่ฮู้ มั่นใจความมั่นใจนะ
โอ้ร้อย
เออ
โอ้
ร้อย
ตัวเช่าบ่
ร้อยเอ็ด
บัดนี้ได้สิขายออก <laughs> ขายออกแท้แล้วกันได้เลยๆนี่
เบิ่งแล้วนะมื้อแลงบ่ให้บ่ให้หัตวานยิงนี่ได้ยิงแล้วแต่ว่า
บ่แม่นโตได้ขายออกเบาตัวเฮาได้อันขายออกกันนะ
อ๋อยิง <laughs> ยิงหันสิได้ ยิงหันยิงแท้แต่ว่าสิถึกหรือบ่ถึกบ่ฮู้หันได้ทับมื้อแลง
ทำมันถึกด้วย
คันมันถึกแล้วคันยิง
เออ
อืม
แล้วว่า
หันแล้วจังว่าหันทับนี่ได้ทับแท้
ว่าแล้วยิงบ่ถึกสิยิงเฮ็ดหยัง
มื้อแลง หาถึกหรือบ่ถึกบ่จัก
อ๋อ
คันว่า
คนได้ยิงดิ
ซ้ำได้จำนึงก็ขึ้นนี่ละ บอกที่สองนำเลยโลด
เออ
เอาแต่เล่ามาอีกคือเก่า
เอาแต่เรามา <laughs> เห็นแล้วนะเพราะแต่ว่ามันได้
เนาะ โอ้บ่หาตีดอกของหมอนี่
โอ้ย
อันก็ก็เบิ่งปืนของคือกัน
โอ้นี่นะทุกคน หนูเฮา
ได้เติบ
ไอ้หนู สองสี่หกเจ็ดตัวนะแต่ว่าตัวน้อยตัวใหญ่สองตัว
บ่ตี
อืม
แต่ขอยิงบ่ถือมันก็นี่แหงเก็บไว้สอบเลย
ตัวนี้ โอ้เอาตัวไหนเอาตัวใหม่มาแทนเลย
เออ
โอ
มื้อแลงเดี๋ยวสิ้ลงไปพกน้ำค่ำ
โอ้
เบิ่งข้างนั้นร้อยเลยนะ
ขึ้นชื่อว่าทาคือทาเราได้
อืม
บ่แม่นว่าโอ้ย ถึงแล้วบ่สิบ่มาไปป่าบ่ได้ได้
โอ้ยบ่เฮ็ดดอกนะ
ว่าขึ้นชื่อว่าทาคือทากันเราได้
เออไป เออคอยจะล้างปืนก่อน
อันว่าเฮิงเฮิงอยู่นำกันแล้วนะ
เออนำกันโลด
เออคอยจะนั่งทาอยู่จะจะมาผู้
เออ
อืม
ถ้าจะบ่มาคอยก็บ่ลุกว่าซั่นซะ
ลุกยังนางก็ใหม่ดิ
ได้อู่ข่อยเอาไปร้อย
เออนั่งแท้ก็นั่งฮะ
อู่ข่อยเอาไปไหม
อันมองน้ำข้าบนพกนี่ลอยเลยนะ
โอ้เพ่งแล้วไป
อืม
ลอยลอยดีเลย
จึงได้นั่ง ม่วนแน่
เออ
มองมองไปปลายเรา
ไปเจาะน้ำมันเด้อ
นั่นบ่
โอ้กระจอนไปเดี๋ยวบ่มัด
โอ้โหผมมักกระโจนนะ
กระจอนกระแตกับพวกกินอยู่หูใหญ่ปานนี้ยักกะติอุหัดใส่
เฮ็ดว่าข่อยอยากกระติบไปได้
คอยกระจงควรนี่เด้
อ่ะทุกคนมานี่ หลังจากเขากินข้าวกินน้ำแล้วก็เฮาก็สิพักผ่อนนะ นอนมื้อแลงจึงว่ากันใหม่แต่ว่าคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้นะทุกคน แต่ขอบคุณขอบใจหลายที่ติดตามรับชมโอเคถ้าติดตามกันคลิปต่อไปนะ